สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เนี่ยครับเขาพังเหย อุทยานแห่งชาติไทรทองครับผม ชัยภูมิ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศครับ ตรงผานะครับผม เนี่ยครับ จุดชมวิวครับน้อง เนี่ยก็ เห็นนะจุดชมวิวครับโอ้ข้างล่าง โอ้เป็น เป็นเหวเลยครับเนี่ย สวยงามมาก เดี๋ยวพาดูนะครับผมบรรยากาศ ตอนเย็นครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้ว มาดูเขาโอ้ข้างล่าง โอ้สูงมากเนาะ สูงมากครับ อืม ข้างล่างที่เห็นก็จะเป็นอำเภอภักดีชุมพลนะครับ โอ้ เห็นไกลๆนะครับ
มันบ้านหนูเลย
อืม
บ้านหนูก็อยู่นี่
บรรยากาศ สวยงามมากครับ ผมย้อนแสง กับบรรยากาศครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไป นครสวรรค์ครับพอดีผ่านมาครับ จุดชมวิวครับเขาพังเหย อุทยานแห่งชาติไทรทองครับ